เอาดิครับก็สวัสดีนะฮะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะผมเดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาพบกับผมอีกครั้งผมกับเกม Raft นะฮะโอเคเดี๋ยวครั้งนี้เราจะลุยต่อนะฮะ แต่ตอนนี้โอ้โห เราไปเก็บของ ลองเสียงไปอุ๊ยหลามแม่งเลยเล่นก่อนเลย ต้องชิงความได้เปรียบ เล่นเราก่อน ไหนวะ อยู่นู่นใช่ไหม มาแล้วมันมาแล้ว นี่ไงนี่ไงเอาไปดิคนละที ตายหาไปแล้ว มันอยู่ไหนวะ อึ๊บ มาแล้วมันมาแล้ว อึ๊บ อุ้ยอุ้ยโอ้โหแทงไม่โดนนี่ไง ไม่โดนว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเรือก่อนโอ้โห สภาพแย่มากตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเก็บบูปินไปก่อนโอ้โหของแน่นปากเลย ทำไงดีครับเนี่ย เดี๋ยวเราต้องขยายเรือเพิ่มอ่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ต้องขยายนะฮะ เก็บของทำของก่อน เราคาบไปได้บ้างเนี่ย เราควรจะคาบที่เหวี่ยงนะ ที่เหวี่ยงของเรา อยู่ไหนวะ อันดับแรกอะเราต้องมีใบเรือก่อนอะ โอ้โหยังขาดของเยอะเลย เดี๋ยวนะ ใช้เหล็ก3นะผม เหล็กเราตอนนี้เราไม่มีแล้วนะฮะ งามไส้ โอ้โหแย่แล้วนะครับ ทีนี้เราต้องรับมือนะฮะ เฮ้ยตกเรือตายหาไปเนี่ย ของกินก็มีเท่านี้นะฮะ ที่อยู่ในมือ ตอนนี้ที่เคลี้ยงโอเคเราทำได้นะ โอเค เดี๋ยวดิอย่าพึ่ง โอเคข้างหน้ามีเกาะนะเพื่อน เดี๋ยวเราต้องใช้นะ ต้องไปเกาะนั้นก่อน โอเค ได้เหล็กมา1ชิ้นก็ ถือว่ายังน้อยอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราต้องพายแล้วอ่ะ เพื่อจะเปลี่ยนทางไปทางนั้น โอเค ถ้าเราไม่เปลี่ยนทางเราก็ต้องตกน้ำเยอะ เรือมันเล็กอยู่ยังไงวะเนี่ย ไปต้องไปที่เกาะนั้น เดี๋ยวเอาของมานี่ก่อน มานี่เลยเหล็กอีก1ชิ้น ใกล้ๆไม่ต้องเก็บก็ได้นะ ไม่ต้องปาก็ได้เนี่ย เก็บของไม่หมดเอ้าเก็บไม่ติด ฮัลโหล โอเคได้ละ เดี๋ยวนะ ต้องไปทางนั้น เอามานี่เพียงถึงไหมผมว่าต้องถึงแล้วจังหวะเนี้ย ขอให้ถึงขอให้ถึง โอเคถึง สวย โอเคเดี๋ยวพายเรือไปใกล้ อึบ อึบ เก็บมาอีกอันดึง ขอละกันนะอันนั้นน่ะ เดี๋ยวเข้าเลยเข้า โอ้โหตอนนี้สภาพเราแย่แล้วนะครับเพื่อนๆเราคราฟได้ยังโอเคคราฟได้แล้วกล่องหนึ่ง ขออนุญาตคราฟก่อนนะ อีกอันหนึ่ง ก่อนล่วงก่อนล่วง ก่อนตัวเองจะตาย แย่แล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเก็บของ เดี๋ยวเก็บของที่ตัวเองได้มาให้หมดนะฮะไปก่อน แล้วก็พายเรือเข้าฝั่งให้ไว ก่อนที่เลือดตัวเองจะลดลงนะ ไม่มีอะไรกินเลยนะฮะเบ็ดตกปลาก็ยังไม่ได้ทำ เอาของ มาดีก่อน มาดี โอเคได้ละ พายไป เข้าฝั่งเข้าฝั่ง ประชิดฝั่งให้ได้ก็พอนะผมตอนนี้ แย่แล้วแย่แล้ว ร่างกายขาดน้ำนะครับ เรายังรอดได้นะเอาจริง แต่สภาพแบบนี้ ค่อนข้างลำบากนะ จะพายโอ้โหแย่เลย พายเรือไปนี่ยังแย่เลยนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องพายให้ประชิดฝั่งก่อน เอาให้เข้าซอกเข้ามุมก่อน อิบพายออกหน่อย แบบนี้ สวยงามมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น น้ำนิ่งไหม ไม่นิ่งนะ เดี๋ยวพายออกก่อนแป๊บนึง เฮ้ยมันไม่ไปวะ ฮัลโหล ติดอะไรวะเนี่ย โอเคน่าจะเข้าฝั่งกันนะ อันดับแรกนะผมว่าผมตายแน่ๆเราไม่มีแก้วน้ำด้วย โอเคใช้พลาสติกสีนะ เฮ้ยเรือเดี๋ยว พลาสติกไม่มีนะ ไม่มีพลาสติกนะครับผม ไม่นะ เราจะมาตายตรงนี้ไม่ได้ แย่แล้ว แย่แล้วครับผมเพื่อนๆ ข้างบนมีอะไรกินไหม เราต้องยื้อชีวิตต่อไป ขออะไรก็ได้ที่เป็นน้ำ เป็นน้ำเป็นน้ำ <laughs> เราต้องไปให้ได้ ต้องรอดให้ได้ น้ำ โอเค ผมได้ของกินละ เห็นนะ แดกก่อนเลย โอเค มาแดกก่อนเลย สับปะรดเอามาแดกก่อนเลย <laughs> หมดแล้วเหรอ มีแค่นี้ ยื้อชีวิตได้นิดหนึ่งเนี่ย งั้นก็ เก็บของเลย อันดับแรกนะผมคิดว่าต้องทำเบ็ดก่อนนะเบ็ดตกปลา โอเค ดูสภาพนะผม เรือแสนเท่ของเรา <laughs> โคตรเท่ ดูครับพ่อหนุ่ม นักผจญภัย <laughs> เฮ้ยเรือเลื่อนได้ โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบทำอะไรให้เสร็จสรรพ ว่องไวนะ เดี๋ยวตัดต้นไม้ต้นนี้ก่อนละกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ใบเรือยังไม่ทำเลยนะ ดอกไม้นี่ก็ยัง เก็บไปก็เท่านั้นนะ นี่ทำอะไรได้วะ ไม่ได้นะ ตอนนี้เราทำอะไรได้บ้าง ปิ้งปลา ต้องใช้เหล็กหนึ่งนะ ขอดูก่อนละกันนะครับ ว่าเราทำอะไรได้บ้าง เฮ้ยเรือ อย่าพึ่งไปนะเพื่อน ตอนนี้เขียนนะ ผมต้องทำ แคมป์นี่ก่อนนะแต่ว่าต้องมีพลาสติก ถึงกับ4เลยนะ จะใช้เหล็กก็ได้นะ แล้วก็คาบเชือกแป๊บนึงนะเพื่อนๆ เหล็กเราต้องลงไปเอาในนี้ ในน้ำ อุ้ย แม่งเอ้ย โอเค ขึ้นก่อน โดดไป นั่นแน่หลามระยำ โอเค ใช้เชือกนะ เดี๋ยวเรามีของมีเชือกอยู่ เราต้องคาบนิดนึง โอเค ได้ละ ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย อันนี้ปะอันบนสุด เฮ้ยไหนนี่ไง นี่ไง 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 ระยำจริงๆ ต้องซ่อมก่อนนะ โอ้โห อันนี้ใช่ไหม โอเคซ่อมแบบนี้นะ แล้วก็ ยังไงดีวะ เราคราฟมาแล้วนะ อันนี้ เดี๋ยวเรามาวางไว้ตรง แถวนี้ก่อนแล้วกันนะ อาจจะวางแบบทุเรศทุเรศหน่อยนะครับเพื่อนๆ เบ็ดตกปลา โอเค ใช้เชือกถึงกับ8เลยนะผม โอเคพอดีเลยนะ เราสามารถตกปลาได้ เอาเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นตกใจ นึกว่าค้าง สน็อกเกอร์ยังไม่มีการเรียนรู้เพิ่มเติม แต่เราทำเป็นตกปลาได้แล้ว แล้วก็มีทุ่นล่อฉลามด้วยนะ โอเคตกปลาแบบงามๆรอปลากินเหยื่อ ตกปลายามค่ำคืน <laughs> อึ๊บ ได้ปลากินแล้วเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เอาปลามาย่างก่อน ของกินคืนนี้พร้อมกับเซฟ ตอนนี้ของเราค่อนข้างน้อยมากๆเราจะอยู่ในฝั่งนี้ได้นานแค่ไหนไม่รู้นะครับ โอเคจะขยายเพิ่มดีไหม แต่ผมคิดว่าเราต้องทำอุปกรณ์ที่สำคัญนะฮะอย่างเช่นใบเรือนนี่ก่อน ต้องใช้ใบไม้อย่างเยอะแล้วก็เหล็กนะฮะ3โอเค เราต้องขอนอนก่อนละกันนะผมว่า แต่นอนมาหวังว่า จะกินได้กินปลามื้ออร่อยอร่อย อร่อยอร่อยเหาะ อาหารยามเช้า เดี๋ยวเราต้องไปเก็บ ต้องเก็บของเพิ่มอ่ะ ต้องเก็บเหล็ก แล้วก็ไม้นะครับ ได้หาอะไรวะเนี่ย ฮัลโหล แป๊บนะ อะไรอะ รองเท้าเอามาทำหาอะไรเนี่ย โอ้ยชีวิต ตกปลาต่อไป มันต้องหาพลาสติกอีกนะ แล้วก็ต้องทำที่ต้มน้ำด้วยนะจริงๆมันเป็นของสำคัญมากๆเดี๋ยวผมแป๊บไง ได้ปลาละแป๊บนึง โอเค แล้วก็มันมี อันนี้ใช่ไหมต้องใช้พลาสติก2นะฮะ ซึ่งเราต้องลงไปหานะฮะ อึ๊บ อย่าเอาเหล็กก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเข้าหลามแดกแน่นั่นไง แล้วมันกิน damage แรงซะด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพื่อน ไอ้หลามจะแดกกูนะเว้ยขอร้อง อยู่ไหนวะ นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งเอ้ยแล้วทำไมพลาสติกไปอยู่ข้างหน้าวะเนี่ย เดี๋ยวสลับฟังดิ เอาเรือกู ชิบหายละ รอไม่ไหวแล้วครับผมเรือไปแล้ว เวเนยเรือ จะออกฝั่งไม่บอกชาวบ้านชาวช่องก็ก่อน ระยำจริงๆ กินปลาต่อไปนะฮะ ยื้อชีวิต ชีวิตที่สดใส มาพร้อมกับสายฝน อะไรอะไรอะไรอย่าโดนแทงหรอก ออกฝั่งต่อไปนะฮะ อาจจะวนเวียนอยู่แถวนี้ก่อนนะผม ไม่มีอะไรมากเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องเก็บของกันป่ะเพื่อนๆแล้วของตอนนี้มันหายไปไหนหมดวะเนี่ย โอ้โหไอ้หลามก็วนเวียนอยู่กับเรา ชีวิตมันช่างน่าเศร้ายิ่งนัก เราต้องพายเรือไปตรงของก่อนนะ เดี๋ยวนะผมขอพายเรือไปตรงของก่อนแล้วกันนะ ไม้พายพังแน่ ผมบอกเลย เดี๋ยวต้องเก็บพลาสติกก่อนนะ มันมีพลาสติกกับใบไม้อยู่ตรงนั้นนะ นี่ผมกำลังพายแบบโต้กระแสคลื่นอยู่นะเนี่ย มันจะไหวไหมเนี่ย อันนี้ก็ไม่มั่นใจ แต่ที่รู้คือเราต้องไปอ่ะ ถ้าไม่ไปนั่นไงกูว่าแล้วพัง ระยำจริงๆเก็บได้วะเนี่ย ไม่ถึงโอ้โหจบเลย เฮ้ยยังมีกล่องข้างหน้าให้ลุ้นว่ะ ต้องหาพลาสติกอีก2นะผมขอละพลาสติกเอ๋ย ขอเว้ยอันนี้ เฮ้ยเฟี้ยงไม่แม่นเหรอ ระยำแล้ว เฮ้ยแย่แล้วเพื่อนๆต้องดักหน้า ติดปะเนี่ย พลาดได้ไงอ่ะ แม่งเอ้ย เอ้าอะไรเนี่ย โหพลาดหมดเลยกู ได้มาอันเดียว จบเลย ต้องเอาอีกเนี่ย โอเค เดี๋ยวนะผมต้องรีบทำอ่ะ และที่สำคัญรีบทำรีบใช้ไม่ได้ด้วย เดี๋ยววางแถวๆตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ไม่มีแก้วงามไส้ พลาสติกอีก4นะฮะ โอเค พลาสติกอีก4นะผม เพื่อจะต้มน้ำนะครับ เพื่อจะเอาชีวิตรอดต่อไป ไม่เฟี้ยงไม่แม่นเลยวะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแม่นเหมือนเมื่อก่อนนะฮะ <laughs> เอาเฮ้ย ลอยได้ไงวะ ฮัลโหล เฮ้ยอย่าเพิ่งนี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงตายไหมตายไหมยังไม่ตายเหรอ ทำตายยากจังวะ อึ๊บ พอแล้วเฮ้ยเต่า น้องเต่า น้องเต่าเพิ่งเห็นเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย โอเคเก็บให้หมดทุกผมของ เอามาเนี่ย โอเคมีของอยู่นะ ฉลามอย่าเพิ่งเล่นงานเราตอนนี้เลยขอร้องเถอะ โอเคครับแก้วได้แล้วผม เดี๋ยวขอเก็บของกันแล้วกันนะไอชิบหายตก เดี๋ยวยำ โอเคได้อยู่ เต่า เอ้าเดี๋ยวผมกินน้ำทำไม แม่งเอ้ยขึ้นดิวะ เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยทำไมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮัลโหล อะไรเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว แล้วผมโดดไม่ได้เพื่อนๆ ติดอะไร ติดอะไรไม่รู้ หรือว่า เรือมันเร็วไปอ๋อน่าจะหิวน้ำ แม่งเอ้ยแล้วผมระยำจริงๆ แล้วผมไปกินน้ำไง เดี๋ยวจะแกะของก่อน ได้ดอกกุหลาบมาทำผ้าอะไรเนี่ย เก็บของก่อนนะ เท่าที่ได้นะผมตอนเนี้ย กินปลาก่อน โอ้ยเอาชีวิตรอดให้ตัวเองอุ้ยตกน้ำแก้วแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวขอกินน้ำหน่อยได้ไหม ซดก่อนโอ้ยน้ำ อย่าพลาดกินเด็ดขาดนะผมน้ำเนี่ยผมบอกให้ ทะเลเริ่มนิ่ง พื้นที่มันแคบเกินไปนะผมว่า ตกเต่าได้ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูดิ ตกเต่าไม่ได้เว้ยเฮ้ย ไม่มีไม้พายแวะเกาะไม่ได้ โคตรเซ็งเลย ได้ปลามานะ เก็บมาให้หมด ตอนนี้เต่าเริ่มแบบวนเวียนอยู่ใกล้ๆเราแล้วเนี่ย ก่อนนั้นก็ต้องพลาดไป โอเค กินน้ำก่อนเลย การพลาด แล้วก็ย่างปลาโชว์ด้วย 2ตัวย่างไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเทน้ำทิ้งก่อน ไปตักมาทำไมเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มตั้งตัวได้นิดหน่อยนะฮะเรื่องการกินนะ แต่เรื่องของวัตถุดิบบ้านเบิร์นนี่ยังไม่มานะ โอเคเก็บของ อยู่ในช่วงฟาร์มของนะตอนนี้ ได้อะไรกล่องอะไรมาบานเบิกกันหมดวะเนี่ย เก็บของก่อนละกันพลาสติก เอามาเนี่ย ตอนนี้ เราควรจะทำอะไรเพิ่ม ผมว่าใบเรือเราต้องทำนะฮะ ไม่มีใบเรืออยู่ไม่ได้จริงๆ เอาละ เดี๋ยว เราจะไปเกาะนั้น ไปได้ไหม มันจะพาเราไปปะวะ หรือใบเรือไม่ได้ช่วยอะไร ก็ไม่มั่นใจ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป้าหมายดู มีอะไรอีกที่ยังไม่ได้ทำ ดอกไม้นี่มาทำไมวะเนี่ย กับกล่องสุ่ม รางวัล ได้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มันเหมือนป้ายอะไรสักอย่างนะ ขอลองกินดิ กินมะพร้าวไปให้หมดเลยแล้วกันนะ โอเคเรียบร้อยนะ น่าจะเป็นของที่ถูกสุ่มมาอยู่ในนี้นะ มีไหม อ๋อนี่ไง โอเคมันถูกสุ่มมาอยู่ในนี้นะ ของเรามีบานเลย3กล่องอะ มันได้อะไรอะ เป็นธงใช่ไหม อะไรวะ เก้าอี้ใหม่ มันเป็นของตกแต่งทั้งนั้นเลยเนี่ย กล่องนี้ไม่มีละ โอเครางวัลการสุ่มเราไม่มีละ เดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนใบเรือทางนู้น หวังว่าจะไปให้เรานะ ขอซดน้ำไปแล้วกันนะครับ เอาให้เต็มแล้วก็ ย่างปลาแดกก่อน กินให้อิ่ม แล้วก็กะว่าจะขยายนิดนึงนะผมว่า ขยายช่วงนี้สักหน่อยแล้วกัน หมดแล้วนะ ที่เหลือก็ต้องรับมือกับพวกนี้ให้ดีเซฟแป๊บ เพื่อความปลอดภัย ต้องไปให้ได้เพื่อนตรงนั้นน่ะ แรกๆผมอาจจะวางอะไรที่แบบมั่วซั่วหน่อยนะเพื่อนๆ มันจำเป็นต้องวางนะครับเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยเราน้อยมาก ได้ปลาเหมือนเดิม ตกไป ตอนนี้ไม่มีของอะไรเลย ได้ตุ๊กตา โอ้โห ตุ๊กตาแมวฝัก เอามาทำไมวะเนี่ย เอามาให้กำลังใจแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะ ผมว่าผมต้องไปว่ะตามคลื่นไปนะฮะ เฮ้ยไหนวะ ไม่ไง นี่ไง ตายสักทีดิวะ ตายยากตายเย็นเหลือเกิน ไม่มีไม้ละงามละ ทีนี้ ยุ่งแล้วครับผมเพื่อนๆ ไม่มีไม้ แล้วจะอยู่ยังไง <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า เราจะเอาชีวิตรอดได้ยังไงโอ้นี่ยังมีไม้อยู่ต้อง20ปะโถบานเบิกขนาดนี้ ซ่อม โอเคจะขยายดีไหม ขาดพลาสติกนะไม่สามารถขยายได้ เบ็ดเรายังขาดเชือกอยู่ โอเคเบ็ดเราพังแล้ว เราจำเป็นต้องใช้นะเบ็ด โอเค หัวอาวุธก็จะพังนะฮะ อาวุธหลักเราก็จะพัง เบ็ดก็ต้องใช้ ชีวิตอะไรวะเนี่ย ยามค่ำคืนแบบนี้ โอเคไม้ก็ต้องใส่ ใช้ของเปลืองมากนะจริงๆ เวียงป้าย นี่เลยไกลๆเลย โอ้โห พระจันทร์ขึ้นแบบนี้ เหงาๆเลยครับกลางทะเล <laughs> ชีวิตเนาะ ก็ไม่อยากนอนด้วยนะไม่งั้นเราจะหิวง่าย โอเคได้ปลานะ ประมาณนั้น ดกน้ำเลย โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะผมขอตัวลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับผม แล้วเจอกัน